ทำเถื่อน
ค่ะ
ที่เถื่อนเพราะอะไรเถื่อนเพราะกฎหมายไม่ได้อนุญาตให้ทำ
อืมเพราะว่าเพราะว่ากฎหมายเนี่ยเปิดช่องแค่ไม่กี่ช่องทางรู้สึกประมาณสองช่องทางป่ะคะอาจารย์
อันนี้เป็นทางทางหนึ่ง ครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือเพื่อประโยชน์ทางสุขภาพของหญิง
อืม อืม
แม่ตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้วครรภ์เป็นพิษนะครับ
ค่ะ
เอ่อลกไปพันคอเด็กเด็กอยู่ไม่ได้แล้วมันจะ
อืม
เน่าแล้วมีปัญหาต่อสุขภาพอาจจะกระทบกระเทือนถึงชีวิตของหญิงได้
ค่ะ อืม
นะครับหรือว่าถ้าตั้งครรภ์ต่อไปโรคหัวใจที่เป็นอยู่นี่อาจจะกำเริบ
อืม
ทำให้ตัวเองเสียชีวิตได้อันนี้อันนี้เหตุผลเพื่อประโยชน์ของหญิงนะครับ
ตรงนี้ทำได้ อืม
และตามกฎหมายก็บอกว่าถ้าเพื่อประโยชน์ของหญิงอย่างนี้คนทำต้องเป็นแพทย์
ค่ะ
แล้วก็คุยกันสมัครใจทำ
อืม
อย่างนี้ถือว่าเป็นช่องทางที่ทำได้อีกช่องทางหนึ่งตามกฎหมาย
อืมนะคะก็มีเปิดถึงช่องสองช่องทางด้วยกันนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเรื่องของการข่มขืนถ้ามีลูกไปก็เป็นปัญหาสังคม
สองช่องทางถูกต้อง ถูกต้องเลย
แล้วถ้าแม่เขาเรียกว่าร่างกายไม่ไม่ไม่เหมาะสมในการมีบุตรอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ตรงนี้แพทย์ก็สามารถที่จะทำได้ด้วย
ครับ ใช่ ครับ
นะคะก็กด
มีคนมีคนถามแล้วเนี่ยเขาถามบอกว่า
ค่ะ
เอ่อในตอนต้นเราบอกว่าคุ้มครองสิทธิเด็ก
อืม
เด็กมีสิทธิมนุษยชน
อืม
มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เขาจะเกิดออกมา
ค่ะ อืม
ก็ได้
อืม
ที่มันมีมันมีอีกจุดหนึ่งบอกว่าอ้าวแล้วแล้วถึงตรงเนี้ย บอกว่าจะมีปัญหากับแม่
อืม
แล้วทำไมทำไมไปไปทำลายชีวิตเขา
ค่ะ ทำไมให้ทำแท้งได้อืม
นะครับตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจว่า
ค่ะ อืม
ในขณะที่ร่างกฎหมายมองมุมนี้ว่าอย่างไร ในกระแสในอดีตเรื่องสิทธิมนุษยชนอาจจะไม่มากมายเท่ากับปัจจุบันแต่ปัจจุบันเมื่อเมื่อมองกันขึ้นมาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันครับ
ค่ะ อืมเพราะว่า
การจะแก้กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องทำแท้งนี่ก็มีแนวคิดที่จะแก้กันต่อไป และอาจจะต้องมีข้อยุติในแนวทางอื่นแต่ว่าเมื่อยังไม่มีการแก้ไขปัจจุบันกฎหมายวางไว้สองข้อเท่านี้
อืมค่ะ อืมนะคะแต่
นะครับ เพื่อเพื่อประโยชน์ของหญิงกับ
อืม
กรณีที่หญิงถูกกระทำความผิดทางกฎหมาย
แต่ก็มีหลายเครือข่ายมีหลายองค์กรที่พยายามที่จะรณรงค์ให้มีการแก้ไขกฎหมายในการทำแท้งเสรีเหมือนกันอย่างที่ต่างชาติเขาทำกันเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ เสรีแบบไหน
อืม
นะครับเสรีแบบทำยังไงก็ได้ใครอยากทำให้มาทำเลยคงไม่ใช่มั้งครับต่อให้ประเทศที่เขาบอกเปิดเปิดโดยเสรีก็คงไม่ได้แปลว่าอย่างนี้
อืม อืม ค่ะ อืมคือต่างประเทศเองเขาก็มีข้อจำกัดแบบนี้เหมือนกันอืม
ถูกต้องครับมันมันมันก็มีแต่ว่าสังคมวัฒนธรรมศีลธรรม
ค่ะ
กฎหมายถ้าเรามองให้ให้กฎหมายมีชีวิตกฎหมายต้องเหมาะแล้วก็สอดคล้องกับสังคม
ค่ะ อืม
แต่ละประเทศชุมชนศีลธรรมของเขาแต่ละประเทศแต่ละชุมชนไป
ค่ะ ค่ะ
ถ้ากฎหมายไม่สอดคล้องกับศีลธรรมสอดคล้องกับความเป็นอยู่สอดคล้องกับทัศนคติของ ชุมชนนั้นๆเรียกว่ากฎหมายก็จะออกมาไม่ถูกกาลเทศะ
ก็ไม่ได้อืม อืมนะคะก็คือวัฒนธรรมใครวัฒนธรรมมันละกันนะคะของเมืองไทยเป็นแบบนี้ของต่างชาติเป็นแบบนู้นนะคะก็อย่าเอามาเกี่ยวกันดีกว่านะคะแต่เดี๋ยวอาจารย์คะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะส่วนถ้าใครมีประเด็นข้อกฎหมายค่ะต้องการสอบถามอาจารย์สมบัตินะคะสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์
นะครับ ถูกต้องถูกต้อง ครับ ครับ อืม ครับ
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ห้า เก้า หก เจ็ด ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ